ตลาดระเบิดเจาะลึก 6 เรื่องว้าวก่อนขายจริงเร็วๆนี้ Toyota Land Cruiser FJ ถูกกว่า Fortuner ผลิตไทยส่งออกขายทั่วโลกโลกโลก ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ เปิดตัวแล้วกับ SUV น้องใหม่ Toyota Land Cruiser FJ รุ่นเล็กสุดในตระกูล Land Cruiser หลังจากที่มีข่าวลือมานานเป็นปีๆทำเอาหลายคนห่อเหี่ยวสุดๆ รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ รอบนี้พี่เขาเปิดตัวเรียบร้อย มาพร้อมดีไซน์ทรงกล่องสายลุยตามสไตล์รถในกลุ่มนี้ แต่มีขนาดที่กระทัดรัดมากขึ้น ขับในเมืองได้คล่องตัว เห็นคันแบบนี้แต่เครื่องไม่ธรรมดานะครับ มาพร้อมเครื่องเบนซิน 2.7 ลิตร ซดน้ำมันกันให้หนำใจไปเลย เดี๋ยวคลิปนี้ที่สุดจะพาไปส่องความปังของเจ้า FJ น้องใหม่คันนี้ว่าทำไมหลายคนถึงตั้งตารอรถรุ่นนี้กันแบบไม่ท้อถอย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกบริการหลังการขายและความทนทาน หลายคนที่เลือกใช้รถของ Toyota เองนอกเหนือจากราคาและดีไซน์แล้ว ก็คงเป็นเรื่องนี้ที่ได้รับความไว้วางใจจากคนไทยมากที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงต่างๆ ก็ทำได้ดีที่สุดเมื่อเทียบกับฝั่งค่ายรถจีนที่มีลูกค้าบ่นออกมาอยู่บ่อยๆ แต่ล่าสุดค่ายจีนเขาเริ่มขยับตัวไม่ธรรมดากับ GWM Tank 300 ดีเซลที่เปิดตัวมาขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เขากล้ารับประกันคุณภาพตัวเครื่องนานถึง 1 ล้านกิโลเมตรนานสุด 8 ปีเลยทีเดียว และอีกข้อได้เปรียบของฝั่งค่ายรถจีนคือเรื่องของออปชั่นที่ให้มาเหลือล้นจริงๆ จะเต็มจนงงวันนี้ยังให้ออปชั่นมาไม่หมดอีกเหรอ แถมทำราคาได้เข้าถึงง่ายสุดๆ คงเป็นการบ้านของฝั่งค่ายญี่ปุ่นโดยเฉพาะทางโตโยต้าถ้าจะเปิดตัว Land Cruiser FJ แล้ว เรื่องของศูนย์บริการ 450 แห่งทั่วประเทศอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ต้องมีเรื่องของการรับประกันหรือ warranty ที่ทำให้ลูกค้าอุ่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เรื่องที่ 2 มิติตัวรถเล็กสุดในตระกูล Land Cruiser ต้องบอกว่าคันจริงอาจจะไม่ได้คันโตอย่างที่เราเห็นในรูปกันนะครับ เจ้า Land Cruiser FJ มีความยาว 4.575 เมตร กว้าง 1.855 สูง 1.96 ระยะฐานล้อยาว 2.58 เมตร เพื่อทำให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้น เราลองเอามาเทียบกันกับ Toyota Corolla Cross พบว่าเจ้า FJ ยาวกว่า 11.5 เซน กว้างกว่า 3 เซน สูงกว่าถึง 34 เซน แต่ระยะฐานล้อสั้นกว่า 6 เซนติเมตร ซึ่งจะส่งผลต่อพื้นที่ในห้องโดยสาร และถ้าหากเอามาเทียบกับรถไฟฟ้าทรงกล่องค่ายจีนที่เพิ่งเปิดตัวในบ้านเราไปกับ Chery V23 พบว่าเจ้า Land Cruiser FJ ยาวกว่า 33.5 เซน สูงกว่า 11 เซนครึ่ง แต่ตัวรถจะแคบกว่า 6 เซน และฐานล้อสั้นกว่า 15.5 เซน แพลตฟอร์มตัวรถใช้ร่วมกันกับกระบะสายแปลงร่าง Hilux Champ แต่เจ้า FJ จะมีขนาดตัวรถที่เล็กกว่า เพื่อให้มีความคล่องตัวในการขับขี่มากยิ่งขึ้น แต่ช่วงล่างจะแตกต่างกัน เจ้า FJ จะได้ช่วงล่างอิสระทั้ง 4 ล้อ ด้านหน้า Double Wishbone ด้านหลังเป็นแบบ 4 Links ที่ปรับจูนมาเพื่อรถสายลุยในตระกูล Land Cruiser โดยเฉพาะ เรื่องที่ 3 ดีไซน์ภายนอกบึกบึนแต่คล่องตัว ดีไซน์ตัวรถมาในสไตล์ทรงกล่อง boxy ภายใต้คอนเซปต์ Freedom and Joy หน้าตาจะมีอยู่ 2 แบบ เป็นแบบไฟกลมให้ feel สายลุยเหมือนกับรุ่นพี่ อย่าง Land Cruiser Series 70 รุ่นย้อนยุค เป็นไฟ LED พร้อมไฟเลี้ยวแบบจิ๋วๆ ด้านข้าง ติดตั้งกระจังหน้าคล้ายกันกับ Hilux Champ ใช้ตัวอักษร Toyota Toyota แทนโลโก้ 3 ห่วง ส่วนกันชนด้านล่างสีดำด้าน ดีไซน์ดูบึกบึนแข็งแรง พร้อมไฟตัดหมอกด้านหน้าแบบ LED ส่วนอีกดีไซน์มาพร้อมไฟหน้ารูปทรงตัว C shape ดีไซน์กระจังหน้าพร้อมตัวอักษร Toyota และให้กันชนด้านหน้าแบบเดียวกันเป๊ะๆ ด้านข้างมาพร้อมดีไซน์แบบเหลี่ยมตามสไตล์รถทรงกล่อง ล้ออลลอยขนาดใหญ่สีดำเงาพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ กาบข้างดีไซน์ดูโดดเด่น บนหลังคามีราว rack เอาไว้สำหรับสายขนหรือตั้งแคมป์ กระจกมองข้างเป็นแบบโค้งมนอ่อนช้อยขัดกับลุคตัวรถ ไม่ได้เป็นแบบสี่เหลี่ยมเหมือนรุ่นพี่ แต่ทรงแบบนี้ไม่รู้ขับจริงจะมองเห็นได้ชัดขนาดไหนกันนะ ในส่วนของด้านล่างตัวรถมาพร้อมกับบันไดเพื่อที่จะได้ขึ้นลงรถได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายตัวรถมาพร้อมไฟรูปตัว C แบบ LED ฝาท้ายแบบ swing door เปิดเหมือนตู้กับข้าว มาพร้อมกระจกขนาดใหญ่และใบปัดน้ำฝน ด้ามจับเป็นสีดำกลืนไปกับฝาท้าย และยังติดตั้งยางอะไหล่ไว้ให้อีกด้วยตามสไตล์รถสายลุย ส่วนกันชนด้านท้ายมีขนาดใหญ่เชื่อมต่อมาจากด้านข้าง ดีไซน์บึกบึนแข็งแรงสีดำสลับกับสีเงินดูลงตัวสุดๆ แถมทางโตโยต้าบอกมาว่าตัวกันชนจะเป็นเหมือนส่วนที่เชื่อมกันแบบนี้ แต่จริงๆแล้วสามารถเปลี่ยนแยกชิ้นได้ เพื่อความง่ายต่อการซ่อมบำรุงและราคาถูกลงอีกด้วย และยังมีโลโก้ Land Cruiser เล็กๆ และไฟตัดหมอกขนาดเล็กให้มาด้วยนะครับ ดูไปดูมาก็สวยลงตัวใช้ได้ ต้องบอกทุกคนว่าคันจริงดูสวยกว่าที่เห็นในรูปนะครับ แต่สวยอย่างเดียวไม่พอต้องถึกทนด้วย ตัวรถใช้โครงแชสซีจากโปรเจกต์ IMV ที่ออกแบบมาให้แข็งแรงสุดๆ เพราะต้องผ่านการทดสอบในหลากหลายประเทศที่สภาพถนนไม่เหมือนกัน ตัวโครงสร้างเป็นแบบโครงบันไดที่ถึกทนกว่า ข้อดีคือถ้าส่วนบนของรถพังไปบ้าง รถก็ยังสามารถวิ่งต่อได้ เรียกได้ว่าอึดสมกับเป็นรถสายลุยจริง ๆ ก่อนที่เราจะไปชมเรื่องว้าวกันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องที่ 4 ดีไซน์ภายในโมเดิร์นใช้งานง่าย หลายคนเห็นก็จะบอกว่าดีไซน์มาดูโมเดิร์นสุดๆ มินิมอลมินิใจ มาพร้อมการตกแต่งสีดำล้วนเบาะคนขับหุ้มด้วยหนังสีดำพร้อมการตกแต่งด้วยตะเข็บสีขาวเบาะคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง ส่วนคนนั่งปรับแบบโยกมือเองนะจ๊ะ ทางโตโยต้าบอกว่าเขาออกแบบมาเรียบง่ายแต่สามารถใช้งานได้จริง พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หุ้มด้วยหนังถอดมาจากรุ่นพี่ Land Cruiser เป๊ะๆ มาพร้อมจอมาตรวัดแบบ full digital คอนโซลหน้าออกแบบมาตามสไตล์ Land Cruiser ช่องปรับอากาศรูปทรงกลม ตรงกลางจะมีจอแบบสัมผัสที่ยังไม่ระบุขนาด แต่เมื่อลองมาเทียบกับรุ่นพี่อย่าง Prado คาดว่าจะใช้แบบเดียวกัน จอยาวจอใหญ่แบบนี้ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะจ๊ะ ถัดลงมาใต้จอกลางมีช่องแอร์ทรงสี่เหลี่ยมปรับด้วยมืออันนี้ดี แอร์สามารถปรับอุณหภูมิแยกได้ 2 โซนซ้ายขวา ตัวรถยังให้ปุ่มกดมาครบๆ ทาง Toyota ยังให้ความสำคัญต่อการใช้งานสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มปรับแอร์ ปุ่มล็อกเฟืองท้าย ปุ่มเปลี่ยนเกียร์ transfer ไปจนถึงปุ่มเพิ่มลดเสียงก็ยังมีมาให้ พร้อมที่วางแก้วน้ำก็ยังให้มาครบๆจุดที่หลายคนเอ๊ะก็คงเป็นเรื่องของเบรกมือที่ยังไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้า แต่มาเป็นแบบย้อนยุคสุดๆ เป็นแบบโยกมือโยกมัน นี่อาจจะเป็นการลดต้นทุน หรือการใช้เบรกมือแบบนี้อาจจะเหมาะกับรถสายลุยมากกว่า สะดวกกว่าเป็นแบบไฟฟ้าก็เป็นไปได้ ตัวรถมาพร้อมช่องชาร์จ USB Type C บริเวณเสา A หน้ารถถูกขยับให้เข้าใกล้ด้านหน้ามากขึ้นทำให้ทัศนวิสัยข้างหน้าดีขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ Land Cruiser ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากแถมยังมีมือจับบริเวณเสา A ให้ feel เหมือนรถสายลุยแบบแต๊ๆเลยนะเจ้า ขยับมาที่เบาะแถวหลังสามารถปรับเลื่อนหน้าถอยหลังและปรับเอนได้แบบอัตโนมือ และยังสามารถปรับพับเบาะได้แบบ 60-40 แต่พับลงไปแล้วจะเอียงนิดนึงไม่เรียบไปกับตัวรถ มองไปด้านบนหลังคาไม่ได้เป็นหลังคากระจก แต่จะเป็นผ้ากำมะหยี่ไม่ต้องนั่งหัวร้อนกันแล้วนะครับ ที่น่าเสียดายเลยคือไม่มีแอร์ตอนหลังมาให้ไม่เหมือนรุ่นพี่ที่มีมาด้วย และด้วยความที่โตโยต้าบอกว่าเป็นรถ 5 ที่นั่งขนาด compact สั้นขนาดนี้แล้วยังจะเอาแอร์กันอีกเหรอเนี่ย เรื่องที่ 5 หัวใจใหญ่บล็อกเดิมเพิ่มเติมคือปรับจูนใหม่ ขุมพลังของรถสเปคที่เปิดตัวขายที่ญี่ปุ่นนั้นจะมาพร้อมกับเครื่องเบนซินแบบ 4 สูบแถวเรียงขนาด 2.7 ลิตร กำลังสูงสุด 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 246 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะแบบ Super ECT ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4 Wheel Drive เครื่องบล็อกนี้คนไทยอาจจะคุ้นเคยกันดี เพราะเราเคยเห็นแล้วใน Toyota Fortuner กับ Innova แต่มีการปรับจูนให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น หลายคนก็เรียกร้องว่าทำไมพี่โตรอบนี้ไม่มีเครื่องลูกรักคนไทยอย่างเครื่องดีเซลเปิดตัวมาด้วย จากการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศ บอกว่าอาจเป็นเพราะเรื่องกฎหมายมลพิษยูโร 6 ที่อาจไม่ผ่านตามข้อกำหนดใหม่ของยุโรปรวมถึงญี่ปุ่นด้วย และ FJ เองยังเป็น global model ที่ต้องส่งขายทั่วโลก แต่มีเครื่องดีเซลนั้นต้องขออนุญาตไปพัฒนาให้ผ่านมาตรฐานมลพิษนี้ก่อน ซึ่งหลายสำนักก็เก็งตรงกัน ว่าอาจจะมีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลขุมพลัง Mild Hybrid เปิดตัวช่วงปลายปี 2026 ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ ว่าจะมีตามข่าวลือที่ออกมาหรือเปล่า เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 6 ระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับขี่จัดเต็ม Toyota ให้มาไม่ยั้ง ยังมีระบบ Toyota Safety Sense ให้มาเป็นมาตรฐาน มีระบบสำคัญๆ อย่างระบบเบรก ABS EBD ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ชะลอตัวบนทางลาดชัน HDC เตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง Blind Spot Adaptive Cruise Control ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบ TPMS กล้องรอบคัน 360 องศา และอีกหลากหลายระบบไม่กักเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ หลังจากที่ได้ชมสเปคดีไซน์และขุมพลังกันไปแล้ว หลายคนก็อยากจะรู้ว่าพี่เขาจะเปิดตัวขายจริงกี่โมงกันแน่ จะลากยาวเหมือนข่าวลือตอนก่อนจะเปิดตัวไหม เจ้า Land Cruiser FJ ได้เปิดตัวกับประชาคมชาวโลกไปเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา และได้เอารถจริงไปโชว์ตัวในงาน Japan Mobility Show 2025 ซึ่งทางที่สุดเองก็เคยทำคลิปพรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันไปแล้ว ส่วนเรื่องวางขายจริงแว่วๆมาว่าจะเริ่มที่ญี่ปุ่นก่อนเป็นที่แรก ช่วงปลายปี 2025 นี้ และจะส่งมอบกันจริงช่วงต้นปี 2026 ณ วันที่ทำคลิปนี้ยังไม่เปิดราคาขายที่ญี่ปุ่น และอันที่หลายคนสงสัยเลยคือคนไทยจะมีสิทธิ์กับเขาไหมนะ ต้องบอกทุกคนว่ามีสิทธิ์สูงมากๆครับที่จะได้ขายในบ้านเรา เพราะเจ้า Land Cruiser FJ ผลิตจากโรงงานในไทยส่งออกไปขายทั่วโลก ถ้าจะไม่ขายในบ้านเราเนี่ยก็คงต้องมีงอนกันบ้างแล้วนะ ส่วนราคาคาดการณ์ถ้าได้ขายในบ้านเราจริงๆ คาดว่าจะเริ่มที่ประมาณ 1 ล้านถึง1ล้าน5แสนบาท ถ้าเปิดราคานี้คุณผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างครับ ที่สุดคาดว่าที่ไทยจะเปิดตัวในช่วงประมาณกลางปี 2026 จะเป็นยังไงต้องรอดูกันอีกทีหนึ่ง ชาวเน็ตหลายคนก็คอมเมนต์บอกกันว่า ถ้าพี่เขาจะเปิดตัวขายช้าขนาดนี้ อาจจะเสร็จเจ้าแท้ง 300 ดีเซลที่กวาดยอดขายเรียบกันไปก่อนนะครับ และทั้งหมดนี้คือข้อมูลของเจ้า Toyota Land Cruiser FJ รถน้องใหม่ในตระกูลที่เปิดตัวมาให้ยลโฉมกันแล้ว มาด้วยดีไซน์ตามสไตล์พี่โตแบบญี่ปุ่นแต๊ๆตัวรถดูบึกบึนแข็งแกร่งเหมาะกับการขับลุย offroad ก็ได้ขับในเมืองก็ดี ขนาดกำลังดีไม่ใหญ่เทอะทะเหมือนกับรุ่นพี่ แต่เสียดายที่ช่วงแรกยังไม่มีขุมพลังดีเซลเปิดตัวขายซะงั้น ก็คงเหลือแต่ราคาและช่วงเวลาแล้วแหละครับ ว่าจะเปิดตัวขายเมื่อไหร่และจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแซงแท้ง 300 ดีเซลที่กำลังมาแรงได้ไหม คุณผู้ชมนะครับ คิดยังไงกับเจ้ารถคันนี้ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ